สวัสดีครับสำหรับบริการของ Gelton Shipping ในวันนี้ก็คือ ขอนำเสนอการส่งสินค้าไปออสเตรเลียสำหรับคนไทยและธุรกิจขนาดเล็ก การส่งของไปยังประเทศออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อส่งของให้ญาติ หรือเพื่อสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็กและกลาง SME เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ ในการเชื่อมโยงครอบครัวและขยายขอบเขตธุรกิจให้กว้างขึ้นสำหรับคนไทยที่ต้องการส่งของไปออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นของขวัญส่วนตัวหรือสินค้าธุรกิจ บทบาทนี้จะนำเสนอข้อมูลและแนวการใช้บริการส่งสินค้าไปออสเตรเลียอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมทำไมถึงต้องเลือกส่งของไปออสเตรเลีย ก็เพราะว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่ดีระหว่างไทยและยุโรปทำให้เป็นจุดหมายปลายทางน่าสนใจสำหรับการส่งของในสำหรับส่วนตัวและธุรกิจ ประเภทของที่นิยมส่งไปออสเตรเลียนะครับสำหรับญาติและครอบครัวก็เรายินดีบริการไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าเครื่องประดับของตกแต่งบ้านอาหารและของกิน ก็เป็นพวกอาหารแห้งเครื่องปรุงรสนี่ส่งไปได้ครับหรือเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็ได้ครับผม แล้วก็สำหรับธุรกิจ SME ขนาดเล็ก ก็สินค้าพวกผลิตภัณฑ์ก็ผ้าไหมไทยผ้าขาวม้าไทยเสื้อผ้ากระเป๋าผ้าเช็ดตัว หรือสมุนไพรไทยธุรกิจเสริมความงามต่างๆ เครื่องสำอางอาหารเสริมที่เป็นของคนไทยนะครับ คนออสเตรเลียหรือคนยุโรปชอบ ข้อดีของการใช้บริการสั่งสินค้าไปออสเตรเลียกับทางเราก็คือ มีความสะดวกสบายครับ เราบริการด้านเอกสาร กระบวนการขนส่งต่าง door to door ครบวงจรครับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม เราบริการให้หมดครับ หากท่านต้องการย้ายบ้านจากออสเตรเลียมาไทย หรือย้ายบ้านจากออสเตรเลียไปไทย ก็สามารถติดต่อเราได้นะครับสำหรับนี่แฟนเพจเรานะครับ Gelton Import Line Official @272 VXIPR หรืออีเมลได้ตามนี้นะครับผมสำหรับธุรกิจขนาดเล็กก็ทางเรายินดีให้คำปรึกษาทั้งนำเข้าส่งออกครับ จากประเทศออสเตรเลียมาไทยสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดี